สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จเดี๋ยวเรามาชมการแข่ง ตะกร้อชิงแชมป์โลกนะครับนี่ระหว่าง
สามสองเลยฝั่งนู้น
อ้าวให้สามต่อด้วยอาจารย์บอกให้สามต่อแล้วครับนี่เสิร์ฟให้สวยๆเอาครับ ชนะเป็นหนึ่งแต้มหนึ่งชุดแล้วนะอ้าวเห็นไหมครับเรียบร้อยโอ้โหเสิร์ฟได้สะใจมากเลยครับ อ้าวครับมาชมคนสวยๆครับนี่เดี๋ยวดูอาจารย์เสิร์ฟ ปึ๊บโอ้ยออก
หนึ่งศูนย์
อ่ะ
กินดีอยู่บนอีกเลย
อ้าวยังเหลือ นักกีฬาเติมกำลังก่อนครับ
หนึ่งศูนย์นะ
อ่าหนึ่งศูนย์แล้ว เอากรรมการอยู่ตรงเสาดิ กรรมการยืนตรงเสา โอ้โหไม่ข้ามเสียดายครับ นั่นน่ะโอ้ย ขนาดยกเน็ตหนียังไม่รอดแล้ว เอ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าดิ อุ้ยโอ้โห มาแล้วเสิร์ฟมาแล้วรถจอกแล้ววันนี้วันศุกร์โอ้โห นะโอ้โห ตั้งหัวเสา บล็อกเรียบร้อยโอ้โหไม่ข้ามลูกนี่สวย แต่เสียดายครับไม่ข้าม
ครบเดียวให้ชนะแล้วไงให้เดินเสิร์ฟข้ามไปทางนู้นก็ไม่ได้ทำมา
เออ
มันก็กินเลยเนี่ยแม่พี่เหลิม
เออ <laughs> โอ้โหนี่กินไปเล่นไปเลยครับเนี่ยไม่ธรรมดานะโอ้ใส่ขนาดใส่รองเท้าแตะนะดูดิ <laughs> ใจรักตะกร้อแต่ไม่ยอมใส่รองเท้าผ้าใบมาครับ มารับสามต่อสามแล้วทีนี้ครับเอาแล้วครับ เมื่อกี้นี่สองต่อสามทีนี้เอาแล้วสามต่อสามเอาเซิร์ฟ อึ๊บ
ประกาศรถแท็กซี่ค้างลานนะครับหนึ่งม้าไข่เจ็ดห้าหกหกครับหนึ่งม้าไข่เจ็ดห้าหกรถของท่านจอดค้างลานนะครับ
อ้าวมา โอ้ โอ้ย
ประกาศรถแท็กซี่ค้างลานนะครับหนึ่งม้าไข่เจ็ดห้าหกหกนะครับขอความร่วมมือนะครับรถของท่านจอดค้างลานนะครับ
นี่ครับวันนี้กัปตันลงเองเลยนะครับเบอร์สิบหมายเลขสิบกัปตันนะครับเนี่ย เอาข้ามไปแล้วกลับมา บล็อกหัวโขไปทิปเรียบร้อย <laughs> โอ้โหได้ดังใจจริงๆครับ ระยะประชันชิดถีบอย่างเดียวโอ้โหออกแล้วครับเครื่องยังไม่ร้อนครับ
โอ้ยหามาโดนลูกเดียวหรอก
อ่ะมาดูอาจารย์เสิร์ฟต่อไปครับ สวยๆปุ๊บไปแล้วครับตั้งรับงงโอ้โหนี่เครื่องเอาปัดส่งต่อกลับมาตั้งรับไปหัวเสาโอ้ยไม่ไปครับ มาแล้วครับ กลางหัวเสา เปี้ยงทีบออก
อ่าไม่ไม่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์
ว้าว ออกมาหัวเสาบล็อกสวยๆตั้งรับกลับไปเรียบร้อย โอ้โหสวยโอ้ เออ <laughs> ทำได้ยังไง งงครับงง โอ้โห โอ้โหนี่กลับมาโอ้โหไม่มาครับ ทีบเอ้า กลับมาแล้วเบาๆเอ้าหัวเสาบล็อกทีบเปี้ยงเรียบร้อยโอ้โหยังอยู่ ตั้งกลับมาหัวเสาทีบอีกไม่ยังอยู่อีกโอ้โห เรียบร้อย โอ้โห สุดสุด
คุณก็ยังกินหลายอยู่
มา มาดูอาจารย์เสิร์ฟสวยๆครับมามามาดูลูกเสิร์ฟสวยๆกัน
โอ้ยไม่อยากอายเพราะยังอันนี้ไล่
โอ้ไม่ได้ไม่เอาครับนี่ส่งไปทั้งทั้งโลกเลยดูกันทั้งโลกแล้วนี่ อุ๊บโอ้ยยังอยู่กลับมาโอ้ยไม่รอด ตั้งหัวเสาบล็อก สวยๆโอ้โอ้เรียบร้อย ตั้งกลับมาหัวเสาทีบ ยังอยู่ กลับไปทีบอีกรอบหนึ่งโอ้ย ได้เฮครับได้เฮคู่นี้สุดยอดฝีมือสุด สามต่อสามครับอามา ตั้งรับไปหัวเสา โอ้ย <laughs> โอ้โหมามา จัดหนักจัดเต็มอาจารย์เต็มที่เลย มีอ่ามีการหยอดกันด้วยทิป เอากลับมาไปโอ้ยังอยู่กลับมาอีกรอบหนึ่งออก <laughs> เสิร์ฟไปแล้วครับก็ออกโอ้เรียบร้อยเสิร์ฟต่อครับคะแนนโอ้แต้มไหลแล้วครับ ตุ้ยโอ้โหยังอยู่ยังอยู่บล็อกกลับมาตั้งรับโอ้ยออกข้ามไปเลยครับมาอยู่ยังอยู่ เปรี้ยงถอย โอ้ โอ้ยไม่ข้ามโอ้เสียดายครับ เสียดายเสียดาย ตั้งหัวเสาบล็อก เคลื่อมเรียบร้อยโอ้โหยังอยู่โอ้ยเรียบร้อย <laughs> อ่ะ โอ้ยโอ้โหเสิร์ฟได้รุนแรงมากครับ ลูกเสิร์ฟลูกนี้สวย มาดูอาจารย์เสิร์ฟ อีกแล้วครับมีสูตรเดิม มาที่หัวเสาโคกเบาๆอย่างโห นี่ครับ โอ้ย เรียบร้อยเลย ต่อแต้มต่อแต้ม เฮ้ย ยังอยู่ โอ้เรียบร้อย โอ้ท่านี้สวยท่านี้สวยโอ้ ท่านี้สวยไปดูได้ในคลิปเลยนะครับ โอ้ยออกเรียบร้อย หลงหลงหลงบอลครับหลงตะกร้อ พร้อมเสิร์ฟ ปึ๊บโอ้ยตั้งรับยังอยู่ อ้าวข้ามล้นครับ ล้นกลับมาพลิกกลับไปโอ้บล็อกอยู่ ออกอีก
สามห้า
อุ้ยโอ้ดีเถอะ เสิร์ฟได้อย่างรุนแรงนะครับลูกนี้สวยงาม
เอาละเอาละเอาละเราสู้ก็ได้แล้วล่ะเรื่องไม่เดียว
อืม เอากลับมาแล้วครับ โอ้ยออก เปี้ยงโอ้โหยังอยู่ครับโอ้โหเรียบร้อย
ต่อไปต่อไป
มาแล้วครับตั้งรับ ออกไปหัวเสา ส่งต่อโอ้สวยครับ อ้าวทีบเบาๆโอ้โหนี่เกรงใจครับจุดเกรงใจ โอ้โหเป็นจุดเกรง อ้าวเรียบร้อย
ว่า ยิงเงี้ยจัง โอ้ยขา ทำไมทำไมทำคลิปหรือยังกรรมการแก้ที่เย็น ใส่เสื้อขาวบอกให้เจ๊ไปไกล
นั่นเรียบร้อยเหยียบเลยเห็นไหมครับสุด ลูกสูตรครับลูกสูตร อุ้ยเรียบร้อยครับยังอยู่โอ้ยยังอยู่
สามสอง
อุ้ยออก โอ้โหต่อเนื่องติดๆเลยครับ
สี่สอง
ยังอยู่กลับไปโอ้ยโต้กลับแบบรวดเร็วแล้ว โอ้โหลูกสวยลูกสูตรเลยครับ โต้กลับแบบทันควันเลยครับ บล็อกกลับไปโอ้โหไม่คิดเลยครับนี่สุดยอดมากลับมายังอยู่ยังกลับไปดิ
โอ้ยโทษโทษโทษไป
ถูกลูกส้นดีดนะครับอ่ามาแล้วตั้งรับ โอ้ยไม่ข้ามเสียดายครับ ไม่ข้ามอีกแล้วครับ เสียดายสองลูกติดเลยครับ
ไม่แก้ตัว
อ้าว เรียบร้อย ออก
ได้แต้ม
โอ้ส่งครับนี่
ไม่ฝาแล้วตั้งก็ได้ฝา
ออก
ไม่ฝาตั้งก็ได้ฝาตั้งก็ยก ยังดีอยู่
อุ้ยนั่นไปทางโน้น ออก <laughs> โอ้แปดห้าแล้วครับ ห่างแล้วทิ้งทิ้งโอ้เสิร์ฟสวยครับ เสิร์ฟได้รุนแรงครับเปิดทีบตักโอ้ยออกครับเรียบร้อยเปลี่ยนเสิร์ฟ ตั้ง ตั้งเสิร์ฟหัวเสาโคกเบาๆโอ้ย <laughs> ส้มหล่นแล้ว โอ้โห ไม่คิดว่าส้มจะหล่นแล้ว ปึ๊บโอ้โหเกือบพลิกเน็ตนะครับ อ้าวโอ้โห ออก <laughs> สงสารเขาบ้าง <laughs> เออมงป๋ามงแรงไหมนะครับป๋ามงแรงเอาละอาจารย์ ตั้งรับ กดกลับมากดกลับไป เรียบร้อยโอ้เรียบร้อยโอ้โหพลิกเน็ตครับสวยครับ โอ้โหสวยครับ
กินกาแฟขนมมันจะหมดก่อน
มา โอ้โหสวยครับสวยสวย อืมต่อกลับกันอย่างทันควันและคู่นี้สุดฝีมือ เอาครับ อามาลงมาใครมีฝีมือลงมา ไปครับไป อ้าว ครับบล็อกกลับมา ปึ๊บ โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ครับกลับมาเบาๆ
และไปเลย
ไปเลยโอ้ยแรงโอ้เสียดายครับ
ขาไม่สูงสูงหน่อยแต่นิดเดียว
อ้าวมาบล็อก เฮ้ยโอ้สวยลูกนี้ดูใน YouTube ได้เลยเยี่ยมมาก ท่าสวย แล้วตั้งรับ กลับมาที่หัวเสาโอ้บล็อกเองเลยพลิกเน็ตโอ้นี่ ลูกที่รับยากที่สุดคือลูกพลิกเน็ตนะครับ ไม่รู้จะลงตรงไหนนะครับพลิกเน็ตนี่ เอากลับไปเลยโอ้โห อ้าไม่ข้าม โอ้ยยังอยู่เออ โอ้ เบิ้ลแล้วเบิ้ล แถมเบิ้ลเลยครับ ไปแล้วปึ๊บตั้งรับกลับมาฝั่งนี้อ้าว อ้าวบล็อกสวยโอ้โหแรงไม่พอครับ เฮ้ย โอ้ย ทิปเรียบร้อยกลับโอ้ยออกแล้ว ไม่มา <laughs> บล็อก เอา โคก โอ้ยไม่ถึง ขาไม่ถึง ขาไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงโอ้เสียดาย ยืนงงแล้ว โอ้โหสุดยอดแหมฝีมืออะไรมือไม่ธรรมดา เอาละ เอามากลับมาหัวเสาบล็อกหัว เตะกลับไปอีกรอบหนึ่งเช็คตั้งรับ ยังอยู่โคกเปี้ยงเอ้ยเรียบร้อยโอ้โหได้ดังใจจริงๆครับ เอาละครับโอ้โหสุดยอดเลยฝีมือลายมือใกล้เคียงกันสุดยอดมากครับโต้กันไปโต้กันมา เอาละไปแล้วปึ้งตั้งรับโอ้ยเรียบร้อยส้มหล่นครับโอ้โห โอ้ เสียลูกง่ายๆครับเอามาเอาใหม่ครับ มาเกมต่อไปตั้งรับไปที่หัวเสา โขกบล็อก เรียบร้อยออกไม่ยำให้ออกครับโขกโอ้ย โอ้ยชนะไปอย่างเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดฝีมือเลยมันสนุกทีมนี้สนุกครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม